3 ตะกอนะคะ สีขาวงาช้างวันนี้นะคะจัดส่งให้กับคุณพี่อำไพค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามา 5 ผืน คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 490 บาทนะคะ ผ้า 1 ผืนขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรสามารถนำไปตัดเสื้อได้ 1 ตัว หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดผ้าถุงก็ได้ 1 ผืน หรือว่าจะนำไปตัดกระโปรงก็ได้นำไปตัดกางเกงก็สวยค่ะ เลือกตัดได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าตัดทั้งชุดนะคะ คุณลูกค้าต้องใช้ 2 ชิ้นนะ เพราะว่านะคะผ้า 1 ชิ้นเลือกตัดได้ 1 อย่างตามที่นุ่มพูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเหมือนคุณพี่อำไพเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้รับ 4 ผืน วันนี้รับ 4 ผืนเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย งานผ้าไทยสวยๆวันนี้สามารถสั่งซื้อนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะคะชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ งานผ้าไทยรูปแบบไหน สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสแกนที่ QR code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้คุณลูกค้าจ๋าแล้วนี่คือนะคะของแถมที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้ เช่นเดียวกันวันนี้เราแถมถุงผ้าพร้อมริบบิ้นแถมถุงผ้าพร้อมริบบิ้นวันนี้รับ 5 ผืนแถมไปเลยค่ะ 5 ใบแบบนี้เลยนะคะ 5 ใบพร้อมริบบิ้นอีก 1 อันนะคะ ก็ 1 เซตนะคะ 2 เซตค่ะ 3 ค่ะ 4 ค่ะ แล้วก็ 5 คุณลูกค้าขาแถมให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในรูปแบบของผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอเป็นผ้ารูปแบบไหน เป็นผ้ารูปแบบเดียวกับเสื้อที่อยู่ในหุ่นเลยคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นสีแดงเลือดนก รวมไปถึงสีชมพูบัวหลวงตรงนี้คุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ แล้วที่คุณพี่เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าผืนนี้เลย สีขาวงาช้างค่ะ สวยสีขาวนวลนวลสีขาวไข่มุก ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ที่จะนำไปตัดเสื้อ เพราะว่าอะไรคะสามารถนำไปสวมใส่กับผ้าถุงที่คุณลูกค้ามีอยู่นะคะ ได้มากมายหลากหลายเฉดสี สีขาวไข่มุก สีขาวงาช้างผืนนี้ 490 บาท 490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ของเราด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะผืนนี้จะเป็นสีขาวโอโมสีขาวโอโมเวลาเรามองเข้ามาเราจะรู้เลยว่าโอ๊ยเป็นแบบสีขาวเลยสีขาวจั๊วเลยใช่ไหมเรียกว่าสีขาวโอโมนะเรียกว่าสีขาวโอโมค่ะคุณลูกค้าขา490 บาท 490 บาท สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้าไหมคุณลูกค้าค่ะในรูปแบบของผ้าไหมค่ะ คุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดให้นะคะตัดเสื้อ 1,390 บาท ตัดเป็นผ้าถุง 1,290 บาท หรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงก็ราคา 1,290 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งตัดทั้งชุดเลย เป็นเสื้อพร้อมผ้าถุงแบบนี้เนาะ สอง ขออนุญาตค่ะ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทค่ะ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้นะคะ เดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้นะคะ จะเป็นเสื้อกับกระโปรงก็สวยใช่ไหมตัดเป็นเสื้อกับกระโปรงก็สวยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่านะคะอยากนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่เนาะความยาวชุดนะคะ ไม่เกิน 35 นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้ว รอบอกไม่เกิน 40 นิ้ว รอบเอวไม่เกิน 34 นิ้ว สามารถนำผ้าผืนนี้ไปตัดได้นะ ตัดเป็นชุดอย่างเงี้ยค่ะ ชุดมินิเดรสนะคะ ชุดเดรสสั้นเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้สามารถนำไปตัดเย็บได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะรับเป็นสีขาวโอโมหรือว่าจะเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีขาวงาช้าง คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย แล้ววันนี้อยากให้ดูให้ชมเพิ่มเติม วันนี้นะคะมีสีผ้ามาใหม่ล่าสุด คุณลูกค้าขาเฉดสีน้ำตาลที่คุณลูกค้าชอบมาก เฉดสีน้ำตาลที่คุณลูกค้าชอบมากๆ วันนี้นุ่มมีสีน้ำตาลเม็ดมะขามด้วยนะ วันนี้นุ่มมีสีน้ำตาลเม็ดมะขามมาให้พี่ๆได้ดูได้ชม คุณลูกค้าจ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย ราคาค่าผ้า 490 บาท สีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ ผืนนี้สีน้ำตาลเม็ดมะขาม ใครชอบสนใจสีน้ำตาลอยู่แล้ว คุณลูกค้าจ๋าวันนี้นุ่มมีเพิ่มเติมผืนนี้ค่ะสีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยคลาสสิกมากๆ 490 บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบสีน้ำตาลเปลือกไม้ผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีวันนี้กับสีน้ำตาลโอวัลติน กับสีน้ำตาลโอวัลติน สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยค่ะ สีน้ำตาลโอวัลตินค่ะ สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ สีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ สวยเนาะสวยมากเลยคุณลูกค้าค่ะที่นุ่มบอกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีนะคะ ที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามมาแล้วนะคะพี่ 490 บาทค่ะ 490 บาท ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มมีผ้าตัดชุดนะนุ่มมีผ้าตัดชุดนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามเดี๋ยวนุ่มให้ดูก่อนนี่ค่ะเป็นผ้าไหมลายแพรวา เป็นผ้าไหมลายแพรวา คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ เป็นผ้าไหมลายแพรวา สีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะ สวยคลาสสิกมาก สวยคลาสสิกมากๆนะคะ จับคู่จับเซตกับผ้าพื้นตรงนี้ 990 บาท เซตนี้ 990 บาท ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา สีน้ำตาลเม็ดมะขาม คุณลูกค้าขาเซตนี้ 990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line เพราะว่าอยากดูอยากชมสีอื่นๆด้วยนะคะ สแกนที่ QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวา ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีน้ำตาลเม็ดมะขามเซตนี้ 990 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เพราะว่าคุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะเป็นเซตของฝากนะคะ ที่เป็นผ้าขาวม้านะคะ พร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรีด้วยนะคะ